สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับใน รายการ KruJazzGame นะครับพบกับ
Hey,
KruJazz อีกครั้งนะครับผม
Jackie's here. You want to give me a hand here?
อันนี้อยู่กับ Darkness นะฮะ
Di says I'm not supposed to lift anything heavy.
ใน part ที่ 3 จริงๆมันก็ควรจะ เป็น
Hey, Jackie, you ready to do your thing?
part ที่ 2 นะ แต่ว่า
Just point me in the right direction, Jimmy.
เนื่องจาก ว่า 2 part แรกผมถ่าย สั้น นะฮะ
Swifty was at the restaurant just before it all went down.
เพราะ ว่า เราแบบ
He runs an executive poker game and a pool hall up around this corner.
มีปัญหา หลายๆเรื่องนะ ฉะนั้น ครั้งนี้เดี๋ยวจะลองถ่ายยาวดูครับว่าถ่ายได้ไหมนะ
Follow me. This is Swifty's neighborhood, Jackie.
ผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะถ้าผิดพลาดประการใด ขออภัยณที่นี้
We don't got a lot of friends around here.
ด้วยนะครับ
And those guys in there with Swifty, they ain't exactly the friendly types either.
ก็อย่างที่ผม เคยบอกใน Facebook นะดูเทพๆมาเยอะแล้วนะ มาดูกากๆอย่างผมบ้างนะฮะ
Good, because I ain't exactly in a friendly mood. Tell Vinny and the boys to seal off the exits.
อย่าขวางดิ วะ
Nobody leaves here alive until I get some answers.
จิมมี่นี่ มึงขวางไอ้จิมมี่
That a boy, Jackie.
อาจจะ บอยแจ็คกี้
Jackie, there he is. Oh, hey, hiya, Jackie.
แจ็คกี้เขาอยู่นี่
Those are some nice shoes.
โอ้เฮ้ยเฮียแจ็ค กี้
Are those Berlutti's?
อะไรอะไรรองเท้ากูสวยอ่ะ ชอบอ่ะชอบรองเท้ากูอ่ะ
Kiss ass.
จูบตูดกูนี่ไหม อ๋อมีที่ up skill ครับ แน่โอ้ ไม่ได้ครับผมต้องเล่นสายปืนเท่านั้นนะ เอ้ายังไม่มีให้ up นะ Grab enemy เฮ้ย regen เฮ้ยก็ดีนะ นี่ดีกว่าฮะ Grab และ regen ครับ อ้าว พังประตูออกมา
All right, you lousy prick. Stop talking and show me what you can do.
ไม่ทันหรอกเองจะมาทุบอะไรกู ปัญหาเยอะปัญหาเยอะเยอะใช่ไหมเยอะมากใช่ไหม โหดร้ายไปหน่อยนะครับขอโทษด้วยนะ ไม่ตั้งใจนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยปืนอยู่ไหนวะเนี่ย เอาไม้เบสบอลไปกิน ฮ่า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  เงียบ เฮ้ยมันไม่มีปืนนะฮะ เอ้ยไม่มีปืนเว้ย อีเอาไปเอาไม้สนุกไปกิน อีเอาไม้สนุกไปกิน เอาได้ปืนแล้วครับ นี่ครับ headshot ครับ โอ้ยหล่อ โอ้เอาลูซี่มายิงนะ headshot ครับหัวกระจายฮะ โอ้ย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  กินหัวใจครับ โอ้ยลืมไปครับแสงอีกแล้ว ผมชอบลืมเรื่องแสงทุกทีเลยนะ แม่ง ปิดไฟปิดเพลงครับ มันมีเพลงประกอบครับปิดเพลงได้ครับ อุ้ย อยากเล่น เฮ้ยอะไรอ่ะ เลลี่ครับ ไว้ทำอะไรวะ อ้าวลูกซองฮะ อยากเล่นเกมเนี้ย เอาอาวุธไปด้วยครับ ไปครับ
Swifty, he took out our guys. He took them all out. I can hear that, you moron. Just make sure he don't take us out. What are we gonna do? Point the round end of your gun at his face and pull the part shit like the trigger.
What we gonna do?
Jesus fucking Christ.
กูอยู่นี่ครับ
I'm losing
โอ้ยมันอึ้ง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 
What is that? Some kind of...
นี่โอ้ ปัญหาเยอะวะ โอ้ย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 เราอยู่ใกล้แสงอยู่แสง เป็นลูซี่รัวนะครับไม่เอาครับ อ้าวไม่ใช่ทางนี้ฮะ เอาไปแจ็คกี้ไป โอ้ยลงรถ
Pin his ass to the ground and don't stop shooting till he's a pile of meat.
โอ้ headshot การทำนี้ก็ดีเหมือนกันนะ แม่งก็ถือประตูเป็นโล่ได้อะคนเรา คิดได้ยังไงวะ นี่ฮะเราต้องรับประทานกันอย่างนี้ครับ กินหัวใจครับ แหม อร่อยอ่ะ รสชาติมันดีกว่าอะไรทั้งหมดเลยนะ ไส้เดือนของเราชอบกินมากนะการเลี้ยงไส้เดือนให้โตได้ขนาดนี้ต้อง ให้เขากินหัวใจอย่างทั่วถึงนะครับ ยังครับยังอัพสายปืนไม่ได้เก็บไว้ครับ ผมเป็นคนต้องอัพสายปืนก่อนนะฮะเพราะเป็นคนชอบใช้ปืนมากๆครับ ไปทางไหนครับลิง อ๋อทางนี้นะฮะ
The fuck are you waiting for? Open fire!
นี่ครับ headshot ครับ อ้าวกระสุนหมดฮะ นี่ครับเอาไปเลยฮะ โอ้ยโอ้ยไฟไฟไฟ นี่ครับ อะไร ปัญหาเยอะปัญหาเยอะ อืมอืม อืม โอ้ตายยากตายเย็นวะเฮ้ยมึงเนี่ย แดกหัวใจเล่นเลยครับ โอ้ผมระยะแค่นี้กูก็ยิงไม่โดน โคตรฉลาดเลยกูเนี่ย นายมีปัญหากับฉันใช่ไหมฉีกซองขนม รู้สึก part นี้จะมีบอสหรือเปล่าครับไม่แน่ใจนะ ดึงออกมา อะไรพี่ลิง โอ้ยโอ้ยโอ้ยแสงแสงแสง บอสครับจริงๆด้วยฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ part นี้เรามีบอสนะครับ ดูฮะเอาปืนได้แล้วเอาปืนได้แล้ว Pistol Darkness Mod นี่เลยครับ ได้แล้วครับ เอาล่วงโอ้ไม่ทันมองข้างหลัง เลย
Who the fuck hired you, Swifty?
เชี่ยแล้วไหมครับนั่น ครับบอส
You're not smart enough for a hit like this.
Fuck you! You were weak and I made a play.
ฟักยูอะไร สักอย่างฮะ
Now I gotta finish the job. Let's see how you deal with this one, shithead.
We're gonna need more than bullets to knock out that thing. No worries, Jackie. I'll find something for you.
โอ้ยโดนลูกตุ้มฟาดนะ
Home run!
ไม่หาแล้วนะอย่างนี้
Oi, monkey! I found some propane.
Here you go, Estacado, you stupid sack of shit.
โอ้ยโอ้โอ้โอ้
Oi, monkey! I found some propane tanks! Monkey!
อีโอ้ยดีเยี่ยมมากไอ้ลิง
This is for you, Jackie!
โอ้ไม่มีลิงนี่เราแย่เลยนะ โอ้เรายิงตั้งนานนะครับไม่ตายนะ โอ้ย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  รับประทานหัวสมอง กินหัวใจเพิ่มเลือด เอาไป จังหวะนี้นะโจรมาจะมาเพิ่มเรื่อยๆนะ อุ้ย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  อือหืออือหือ เร็วดิโอ้ยกระเด็นครับ อือ อืม นี่ครับโอ้ย Come on เจ๊กี้ Come on Come on เชียร์แล้ว Come on Come on แจ็คกี้ Come on แจ็คกี้นะฮะ มา เอาไปไอ้บอส เฮ้ยมันเอาไฟส่องครับ โอ้แม่ง โอ้ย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  โอ้ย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  จังหวะไฟส่องนี่เป็นเรื่องแย่นะฮะ เพราะเราไม่สามารถจะกินหัวใจได้เลยนะครับ อืม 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 เรียบร้อย จัดการเรียบร้อยนะฮะกับบอสนะครับ เฉยแม่ง ทำกูเหนื่อยมากเลยนะ ยังไงครับลิงไปไหนต่อครับ มีแต่ลูซี่นะ ไปครับ โอ้ โย มีของอะไรแถวนี้ไหมครับเนี่ย ชีวิตเราต้องเดินตามหาความฝันนะครับ นั่นเห็นไหม เห็นไหม อุ้ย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 แสงแสงนี่โอ้โห ถอดออกมา โอเคฮะเราเจออะไรบางอย่าง เฮ้ย เฮ้ย เจนนี่ เมียครับเมียเราโอ้เมีย น้องเมียนะครับเจอเมียทั้งนั้นนะฮะ ผีหลอกวิญญาณหลอนแล้วครับวันนี้
Hiya, Ratface. What took you so long?
โอ้โห
Jenny?
เจนน
Were you expecting some other girlfriend?
ี่
Come sit with me for a minute. I'd give you a free beer, but you're not even legal until tomorrow.
อะจะเลี้ยงเบียร์กูเหรอ ใช่ไหม ฟรีบงฟรีเบียร์อะไรเนี่ย Sit with เจน
I must be losing my fucking mind.
นี่
I asked Giancarlo if I could take your birthday off. He tried to give me a hard time, but I gave him the Bambi eyes and he caved.
อะ hug เจนคาโล take อะไรวันเกิดคุณ เขา เหนื่อย
He says he's even going to bake you a cake.
โอ้อะไรสักอย่างนะเกี่ยวกับเรานี่นะ
I was thinking maybe you could come over to my new place and we could watch a movie.
คงเป็นห่วง เรานะฮะ ขอสคริปต์แล้วกันนะฮะ
Mm-hmm.
อุ๊ยอะไรอ่ะสคริปต์มาแล้วอะไรเนี่ย
I still remember the first day I met you. All the other kids, they picked on me. But not you.
ผมยังจำวันที่อยู่กับคุณได้เสมอนะฮะ
You were my only friend. You saved me, and I let you die.
เอาละครับจุ๊บครับจุ๊บ ฉากดูดดื่ม
Nuh-uh.
อ้าวไม่ยอมนะฮะ
Giancarlo won't be back for an hour. Why don't you come back around here for a minute?
โอ้จอห์นคาร์โลก็จะกลับมาแล้วนะฮะ ฉะนั้นไม่ได้นะครับทำยังไม่ได้ เอา
Damn it.
โอ้ มันกำลังโกหกมึงอยู่ มึงปล่อยอยู่คนเดียวนะ มึงก็อยู่คนเดียวอยู่แล้วไงแจ็คกี้ ไอ้ เชี่ยสัตว์ประหลาดนี่วุ่นวายมากนะครับ ร้านนี้มันโอ้โห ซอมซ่อจังเลยครับ หยิบจับอะไรไม่ได้เลยนะฮะ จับได้แต่ประตูครับ ไปกูจะออก
Fuck. Why do I keep seeing Jenny?
เอานี่มันเป็นโล่ได้ด้วย โอ้ ปลาทางขยะมันก็เอาเป็นโล่ได้
You piece of shit! Don't leave us out here with him! Oh, Jesus Christ!
พี่กลัวอะไรครับ กลัวอะไรผมครับ โอ้ขอโทษ ไม่ตั้งใจ ยิงหัวใจครับ เอาเป็นไรลิง อยู่ๆลิงก็ลงไปนอนนะครับ มีของหยิบเป็นถังนะฮะ ปีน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 เกมนี้ปีนบันไดกระตุกกระตุกนะ
Keep running, Swifty. I got all fucking night.
It's too light.
เราต้องจัดการในเครื่องนี้นะครับแสงมันจะได้ไม่ส่องเรานะ กระชากออกมา เครื่องปั่นไฟนะครับ มันจะเป็นตัวปัญหากับเรามากนะแล้วก็หลอดไฟนะครับ นี่ครับมึงครับ ชอบนักใช่ไหมใกล้ๆเนี่ยชอบนักใช่ไหม หม่ำซะเลยนะครับ มาออกเปิดประตู มานี่ไอ้ลิงมานี่มึงตามกูมา โอ้ยแสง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  skill ครับ skill skill นะฮะหลังจากที่เรา up ไปเมื่อกี้นะฮะ เอาแม่งเป็นลูซี่แล้วครับ1,100ครับเอาอะไรดีเอานี่แล้วกันนะ เอานี่นะฮะ On MG Extended Clip While in the Dark ลงไปเลย
Jesus Christ. I gotta get a new job.
I'm thinking about going back to college.
ใช้ปืนข้างเดียวดีกว่านะฮะ เยี่ยมยุทธครับ นี่ครับ โอ้ยลืมไปว่ามีแสงไฟนะ โอ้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 ใครดูผมก็กากหน่อยนะฮะโทษด้วยนะ เอา SMG มาใช้หน่อยแล้วกันนะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ดีกว่า โถ่เอ้ยนี่มี AK ใช้ด้วย ไปทางไหนครับเนี่ย อ๋อมีลูกซองนะ อะไร อ๋อแล้วมึงเข้าอยู่ในนั้นได้ยังไงอะ โอ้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  ไฟตรงไหนครับเนี่ย อ๋อหลอดนีออน ฟาดครับ เฮดช็อตนะฮะ เกมนี้มันเล็งยากจังวะ เรียบร้อยครับ โอ้ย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  วิ่งมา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  อยากตายไว้วิ่งมาอยากตายไว้วิ่งมา ดีมาปั๊มเลือดให้ด้วยดีดีดี ตอนนี้กระสุน1911หมดแล้วนะ แดกรับประทาน โอ้โหโอ้โหเป็นไงเป็นไงเป็นไง นี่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  เรียบร้อยครับ โอ้โห สุดยอด เกมนี้แม่งยากนะฮะแต่ว่า มันเจ๋งนะฮะ ยังได้ยินเสียงพูดอยู่หน่อยๆนะ ของใครวะ โอ้ย โอ้ไอแสงไฟ มันทำไงครับเมื่อกี้ skill มันทำให้เป็นความมืด อยู่ในปืนเลยฮะ ขอโทษนะครับหลังจากที่เมื่อกี้หลุดไปนะเพราะว่าผม ฮาร์ดดิสก์เต็มนะฮะ <laughs> ตอนนี้เราเปิดสวิตช์แล้วนะฮะ โอ้ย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  Headshot คิว ปัญหาเยอะครับปัญหาเยอะ ปัญหาเยอะครับปัญหาเยอะ
Sayonara, dickweed.
ต้องการหัวใจกินนะ
Is somebody there?
นี่ โอ้ โอ้แสงไฟอีกแล้วครับ เรานี่เจอแสงไฟไม่ได้นะ มันจะเป็นตัวติดลบของเราเลยนะ ผมว่าผมเล็งดีแล้วนะ ปืนหมดครับ กูเป็นคนหรือแลมโบ้วะเนี่ย กูยืนทนกระสุนปืนได้เนี่ย โคตรเก่งเลย
Estacado, you piece of shit!
ใครด่าอะไรกูวะ
These are some serious people paid us to come after you, Jackie. They come on back to Wall Street.
เปิดมา
Punk, Swifty! Who the fuck put you up to this? You think I wanted to mess with you?
ดึง เฮ้ย
I had no choice.
ตัดครับ
You stubborn prick! Are you even listening to what I'm saying?
ออกไปข้างนอกนะฮะ มีที่อัพ skill ค่อยอัพแล้ว
Jackie, listen to me.
กัน
I had no choice. They were gonna take us apart unless we came after you.
กูไม่มี choice กูจำเป็น โอ้ไม่โดนครับ แบบ เขาต้องระเบิดกันอย่างนี้ฮะ ระเบิดภูเขาเผากระท่อมนะฮะ
Jesus Christ, Jackie! They knew everything about us. They
อ้าวอ้าว โอ้โหฟาดฟาด
would have ripped us to pieces.
ฟาดกูเห รอ
Hey, there's something not right about them.
ฟาดกูเหรอหาเรื่อง
Yeah, they're crazy looking at us, you know?
หาเรื่องแล้วหาเรื่องแล้ว
Like some kind of whacked out monks.
Be around here somewhere. I'm going for it!
Headshot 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 เรียบร้อยครับตัดแขนขาดครับ ปัญหาเยอะปัญหาเยอะ ปัญหาเยอะนะปัญหาเยอะ โอ้ยโอ้ย มากินหัวใจแถวนี้ก่อนนะ เฮ้ยมีอะไรนี่ เจ๊โคตรฟลุก กระชากประตูนะฮะอ๋อตรงนี้เองไง เราผ่านมาแล้ว เป็นแค่หลอดไฟกากๆครับอย่ามายุ่ง โอ้มันหนังแลมโบ้นะเนี่ย สาดกระสุนไม่เลือกหน้าเลยนะ นี่ครับ มันจะไม่ headshot ได้ยังไงล่ะกูยิงรัวซะขนาดนี้
Jackie, you gotta listen to me. They never even said their names, I swear. These guys are serious trouble. They got all this crazy high-tech armor and shit.
หาเรื่องหาเรื่อง หาเรื่องตายแล้วฉีกขนม จัดการง่ายเลยครับ เอาละเว้ย เหตุใกล้จะจบแล้วนะ แสงไฟจะตรงไหนครับเนี่ย โอ้ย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  แสงไฟจากอะไรครับ โอ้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  อ๋อนี่ฮะ นี่แสงไฟจากอันนี้
Jackie, I swear that's all I know. Don't kill me.
Don't kill me มึงยังมากลัวกูอีกเหรอในเมื่อมึงจะฆ่ากูเนี่ย ถังขยะครับ เคลี้ยงได้อะไม่มีอะไร ดึงออกมา ฟาด นี่ครับโอ้โหโอเคโอเคโอเคกูจะพูดเองกูพูดจะฆ่า กู
Then you better start talking.
มึงพูดไม่หมดนะ
Some kind of secret club or something, you know?
นี่ฮะเกี่ยวกับ เรื่องความลับของ
They gave me an envelope with a whole load of cash in it. Their boss, their leader, whatever.
คลับหรืออะไรสัก อย่างนะฮะ
I met him in a brothel,
บอสบอกอะไรบางอย่างกับ
the Brimstone Club, all right?
พวกเขานะ
Look, I'm telling you, these guys are some kind of...
โอ้
What the fuck are you doing?
อ้าวยังไม่ทันรู้คำตอบเลยครับ ไอ้ไส้เดือนเราก็ฆ่ามันซะแล้วนะฮะ
I needed answers!
It was nothing.
เขาไม่มีอะไร เขามีแต่เงินนะฮะ โอเคครับ
Once the darkness gets a hold of you, you start to lose control.
จบภารกิจหนึ่งนะฮะ
You start to wonder what the fuck you're
พอ จบอันนึงมันก็จะออกมาพูดอย่างนี้นะ เห็นไหมครับ เจอ วินนี่อีกแล้วนะฮะโอ
Eddie and Frank are checking out the Brimstone right now.
เคครับผมสำหรับ Darknet นะฮะไว้ เท่านี้ก่อนนะครับ
And the new guy's Frank.
และเดี๋ยว
Can't wait to see him again.
คราว หน้าเรามาต่อ
Ask me, this guy's a couple clowns short of a circus, Jackie.
กันนะฮะใน ซีรีส์นี้นะครับ The Darknet
He wasn't living by the Queensboro Bridge.
2 นะครับผม
He was living under it, in a cardboard box.
โอเคครับผมไว้เจอกันคราวหน้าครับกับ KruJazz นะครับผมสวัสดีครับ
All right, come on. Let's back to you.